วันนี้เราจะมาฟังเสียงดอกลำโพง3รุ่นกันนะครับว่าแต่ละดอกจะออกไปทางโทนไหนครับผม
อ๋อ3 รุ่น ครับผม ดอกไหนเสียงอ่ะให้น้ำเสียงเป็นแนวไหนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อของลูกค้าเองนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพี่โปดิโอนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็อยู่นะครับกับพี่ขวัญนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราทำอะไรครับพี่ขวัญวันนี้
วันนี้เราจะมาฟังเสียงดอกลำโพง3รุ่นกันนะครับว่าแต่ละดอกจะออกไปทางโทนไหนครับผม
อ๋อ3 รุ่น ครับผมว่าแนวเสียงแต่ละดอกเนาะ
ใช่ครับ
ไปทางแนวไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีดอกนะครับ ที่เห็นเลยตัวนี้สีส้มๆตัวนี้จะเป็นดอก GIP นะครับ เป็นตัว GPA 1275 ตัวนี้จะเป็นไว้3นิ้ว
ครับตัวนี้เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เรา
เพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นโครงปั๊มเนาะตัวนี้เป็นโครงปั๊มครับผม
ใช่กำ ลังทำสเปคลงอยู่ด้วยครับ
แต่ว่าเอะใจนิดนึงทำไมหน้ามันแข็งดีจังเลย
แข็งมากเลยครับ
<laughs> แข็งมากนะครับ ตัวนี้ ตัว GIP ตัวนี้นะครับ เป็นโครงปั๊มนะครับ รู้สึกว่าโอ้โหนะครับ หน้ากระดาษนี้ แข็งนะนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นมีเอกลักษณ์ของเขาแหละตัวนี้นะครับทำมาค่อนข้างนี้เลย
เรา ได้รู้กันนะครับว่าโทนเสียงออกมายังไงครับหน้าแข็งขนาดนี้
<laughs> จะโทนเสียงอันนี้ยังไม่ได้ลองนะกับพี่ขวัญนี่คือยังไม่ได้ฟังเลยว่าเป็นโทนไหน
ไม่ลอง
ดอกต่อมานะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นเลยแม่เหล็กอย่างนี้แม่เหล็กนีโอนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนีโอตัวนี้เป็นของ
TNS 12 300N ครับ
TNS 12300N นะครับ ตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับ เป็นโครงหล่อ นี่นะครับไว้ก็3นิ้วเหมือนกันนี่ด้านหน้า นะครับ ส่วนดอกต่อมา เป็นของ TNS เหมือนกันจะเป็นตัว 12H
351ครับ
351นะครับ จะเป็นตัวโครงหล่อเหมือนกันนะครับ12 นิ้ว อันนี้ไว้ได้ยินว่าเป็นไว้3.5ใช่ไหมพี่ขวัญตัวนี้
3.5ครับผมเป็น 3.5
3.5 นิ้วนะครับ 3 นิ้วครึ่งนะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ ถ้าพูดในเรื่องราคานะครับ ดอกนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,400 ตัวนี้อยู่ที่ 3,000 ตัวนี้อยู่ที่ 2,370 บาท นะครับ ตัวนี้
ในห้องไล่ๆกัน
ไล่ๆกัน ราคาไล่ๆกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมกับพี่ขวัญนะครับ ก็จะมา เอาดอกใส่ตู้นะครับ แล้วก็ทำการวัด smart ให้ดูนะครับ ว่ากราฟมันจะเป็นยังไงนะครับ ในแต่ละดอกนะครับ แนวเสียงเป็นยังไงนะครับอ่ะคราวนี้เราจะเริ่มยังไงครับพี่ขวัญ
ก็เดี๋ยวเราเริ่มคลิปก่อนนะครับ
เริ่มเป็น GIP เนาะ
ได้
ครับผมเอาเป็น GIP ก่อน
แล้วก็เทียบกับตัว ไหนดีตัวนี้ไหมหรือตัวไหนไม่ว่าผม
เอาตัวใกล้ๆเนี่ยเนาะ
ครับใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
โอเคครับผม อ่ะโอเคครับผมผมหน้าดอก นี่เราจะมาเทียบเสียงกันนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักเบานะครับ
อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเราไม่ได้มาแบบ เทียบว่าเสียงตัวไหนจะดีกว่ากันคือเรามาให้ดูว่าโทนเสียงแต่ละดอกจะออกมาไงเผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเอาไป ลงตู้ว่าชอบแนวโทนเสียงแนวไหนอย่างเงี้ยครับ คือเรามาให้ฟังเป็นแนวทางเสียงเฉยๆนะครับ
เรามาเทียบให้ฟังนะครับว่า ดอกไหนเสียงให้น้ำเสียงเป็นแนวไหนนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อของลูกค้าเองนะครับ
ร่ำเรียนมาจากบ้านมีดบินนะครับ
<laughs> ประยุกต์ใช้งานนะประยุกต์ใช้งาน
สมัยที่อยู่
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันใส่ด้ามแล้วมันชอบหายครับมันคนชอบจับไปใช้งานอันนี้เอาแบบนี้แหละครับผม อันนี้ใครเห็นก็ไม่จับนะกวนบาดมือ
สมัยที่ผมไปห้องยุทธภพอยู่เขาเลียงซานนะครับ
แบบ <laughs>
มาได้มาจากบ้านมีดบินครับ
ก็มาฟังแนวเสียงนะครับของ GIP แล้วก็ตัว TNS นะครับมาฟังดูว่า แนวเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับชอบยังไงก็ซื้ออย่างนั้นนะครับตามใจชอบที่ลูกค้าสนใจเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราฟังเราก็ไปดูกราฟอ่ะเดี๋ยวสเปคคร่าวๆเนาะผมเห็นพอดีเลยพี่ขวัญเดี๋ยวอ่านให้พี่ๆเขาได้ดูกัน
มาทำ
ก็ตัวนี้นะครับ อยู่ที่300วัตต์นะแม่เหล็กนีโอตัวนี้300วัตต์ ไว้3นิ้วนะครับไว้3นิ้วนี่8โอห์มอิมพีแดนซ์8โอห์มนะครับส่วนค่าแดดค่าอะไรเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่ขวัญขึ้นให้ดูตรงนี้ ว่าวัดแล้วเล่นค่าแดดค่า FS ค่าอะไรเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เข้ามาเยอะนะครับดอก GIP ก็มาเยอะนะครับตัวแม่เหล็กนีโอตัวนี้นะครับถ้าหากท่านไหนที่ มีตู้นะครับตู้ที่เป็นตู้กลางตู้ที่ใบใหญ่ๆเนาะกลาง2แหลม1อย่างเงี้ยหรือกลาง2แหลม2หรือกลาง3แหลม2อย่างเงี้ย หาดอกแม่เหล็กนีโอไปใส่แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับถ้าเป็นแม่เหล็กนีโอก็มีหนึ่งรุ่นนี่แหละที่เข้ามาตอนนี้ก็ลองเข้ามาฟังเสียงดูหรือฟังในคลิปนี้สนใจก็สั่งได้นะดอกหนึ่งก็ 3,000 บาทนะครับน้ำหนักเบาๆนี่ใส่ตู้นี่ยกเบาๆสบายนะครับตรงนี้
ถ้ามีตู้แล้วก็สนใจให้ทางร้านเราประกอบให้ก็ มีช่างประกอบด้วยนะ
มีประกอบให้นะเอาตู้เข้ามาได้เอาตู้เข้ามาได้ตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าซื้อตู้ลำโพงมาแล้วไม่มีดอกก็ เอามาเทสนะมาลองดูที่ร้านนะครับมาลองเลือกดอกอะไรใส่ดูตรงนี้
ทีมงานเรามีทีมงานประกอบตู้นะครับรวดเร็วซาวครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆครับหลังสงกรานต์มาแล้วก็จะทำเกี่ยวกับดอกลำโพงนะครับ power amp ทุกอย่างครับทำลง เพราะว่าของใหม่เข้ามาเยอะนะครับช่วงนี้ก็รีบทยอยกับพี่ขวัญนะเริ่มทำเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อนะครับ
1 ชั่วโมงนะครับในการเสร็จ เรียบร้อยเราจะทำการปิ้นนะครับ
การอิน <laughs> การพลิก นี่ เรามาฟังแนวเสียงกันคราวนี้ก็มี2ดอกแหละดอก GIP กับดอก TNS นะครับตัวนี้แม่เหล็กนีโอตัวนี้เป็น แม่เหล็กธรรมดานะครับ อันนี้จะเป็นเสียงของดอก GIP นะครับ ดอก GIP ฝั่งซ้ายมือ
ท่องเอาไว้ในใจว่าคงพอได้แล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจบ ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทน ทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่เคยใยดีท่องเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริง รักแค่ฟังแล้วทิ้งไอ้ผู้ชายเฮงซวยรักแค่เพียงคำพูดหลอกให้คนเป็นควายได้ ง่ายแล้วก็ไปไม่แล ยิ่งให้ฉันต้องเหงาเศร้าจนต้องมีน้ำตาก็เห็นเธอไปกับเขาเราไม่ได้พูดจาถึงแม้ว่ารักครั้งนี้ฉันจะต้องมีน้ำตา คุ้มแล้วได้รู้ว่ามึงไม่เคยรักกู
ไม่ได้ขอร้องให้เธอนั้นกลับมาสุดท้ายเธอก็ต้องกลับไปทิ้งฉันไปเลยไม่ต้องการความรักที่ไม่ได้จริงใจจากนี้ฉันคงจะไม่รอเพราะใจเธอมันยังไม่พอจบนี้ฉันคงต้องขอลา
สำหรับ
ก็มีแต่น้ำตาในแก้วมันก็มีแต่เหล้าในใจเธอมันก็มีแต่เขาและฉันมันก็คงต้องเมาจากวันนั้นเธอก็ลืมรักเราเจ็บครั้งนี้คงจำไปจนตายไม่มีเธอทำไงต้องอยู่ได้รักครั้งเดียวก็คงต้องจบ
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของน้ำเสียงในแต่ละดอกนะครับ ในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็ฟังแล้วนะครับ สนใจตัวไหนก็ เอาตัวนั้นแหละนะครับ <laughs> ตามใจท่านผู้ชมที่ดูกันเลยนะครับ ก็คร่าวๆตามที่ฟังพี่ขวัญว่ายังไงสองดอกนี้
ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบแบบ mid high มาเยอะๆก็เป็นตัวนี้นะครับ
ตัว GIP นะครับ ก็จะเป็นตัว GIP นะตามที่ฟังตามที่หูผมฟังนะ
ตัวนี้ก็ ครับ
อันนี้ไม่ต้องไปนี้กันลูกค้าท่านไหนชอบตัวไหนก็ซื้อเอาเลยนะครับ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นมามีน้ำหนักมีโลมานิดนึง
มี low มานิดนึงนะครับมี low มานิดนึง
เป็นกว้างๆหน่อย
mid low อย่างนี้เสียงกลางกว้างๆนะครับ ตัวนี้นี่ครับผมส่วนตัวนี้ เสียงกลางนี่ย่านมี high ติดปลายติด high มานิดนึงนะครับ ได้เลยกลางใสๆชัดๆนี่ก็ GIP ไปเลยนะครับ
ลูกค้าท่านใด
ตัวนี้ก็ mid low เสียงกลางกว้างๆก็
ชอบคนละแนวต่างคนต่างชอบครับชอบไม่เหมือนกัน
คนละแนวคนละแนว ใช่แล้วก็ฟังในคลิปดูสนใจตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละชอบตัวไหนก็เลือกซื้อเลยนะครับคราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบอีกตัวนึง มาเทียบฟังเสียงกัน ที่
ตัวนี้ออก
เอาตัวนี้เนาะออกโอเค ลองเทียบคลิป
ก็ต่อไปตัวนี้เป็นรุ่น H351 นะครับ
ตัวนีโอนี่เราเข้ามาเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกค้าถามหาเยอะนะตัวนี้ ถามหาตัวแม่เหล็กนีโอนะครับอย่างเช่นนะยกตัวอย่างของ TDO อย่างนี้ก็มีนะครับเป็นแม่เหล็กนีโออย่างนี้แต่ว่าตัวนั้นน่าจะขาดตลาดนะครับหรือเลิกผลิตไปแล้วนะครับก็ทำตัวนี้ขึ้นมาแทนนะครับมาชดเชยตัวนั้นเพื่อให้ลูกค้า ที่หาแม่เหล็กนีโอเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับตรงนี้ เดี๋ยวค่อยดูกราฟนะถ้าท่านไหนเป็นช่างตู้ลำโพงนะครับที่หาดอกไปใส่ในตู้ของตัวเองอย่างเงี้ยก็ ลองคอมเมนต์นะครับหรือสอบถามเข้ามาดูกราฟดูอะไรได้นะตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลนะครับถ้าเกิดอยู่ใกล้ก็ลองเข้ามาดูที่ร้านได้ตรงนี้หรือซื้อไปทดสอบสักหนึ่งดอกก็ได้ครับผมไป test ดูนะแม่เหล็กนีโอตัวนี้
คิดว่ากี่ได้
ช่างตีตู้มาเยอะนะครับมาจอบมาตอมนะครับ <laughs> ช่างโป้ง
โป่ง โป่งเป็นช่าง
อ่ะทดสอบครับผมเทียบกันกับตัว GIP กับตัวTNS อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่แม่เหล็กนีโอ ตัวนี้ดอกละ 2,400 บาทนะครับตัวนี้ดอกละ 2,370 บาทเทียบกันดู
เขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจง
ฟังโทนเสียงกัน
ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทน ทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่เคยใยดี
TNS นะครับฝั่งขวา
ทั้งเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริงวางแก้วกันแล้วทิ้งให้ผู้ชายหิงสวยรักแค่เพียง คนเป็นควาย
กิฟนะครับ
ได้ใจไปง่ายๆแล้วก็ไปไม่แลทิ้งให้ฉันต้องเหงาเศร้าจนต้องมีน้ำตาก็เห็นเธอไปกับเขาเราไม่ได้พูดจาถึงแม้ว่ารักครั้งนี้ฉันจะต้องมีน้ำตา
เดี๋ยว อันเมื่อกี้ของกิฟตัวนี้ TNS นะครับ เดี๋ยวฟังคลิปอีกรอบครับ
ท่องเอาไว้ในใจว่ามันพอได้แล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจม ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทนทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่
เป็นยังไงนะครับสำหรับในเรื่องของเสียงทั้งสองดอกฟังแล้วสนใจตัวไหนก็ สั่งจองกันได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าน้ำเสียงไม่ธรรมดาจริงครับ
อันนี้ก็แบบสไตล์เขาก็คล้ายๆกันนะตัว
คล้ายๆกับตัวแม่เหล็กนีโอเลยโทนเสียง
ก็จะเทียบทีโอไม่เทียบกันนะ
ใช่ครับผมมาแนวเดียวกันเพราะว่าสเปคอะไรรู้สึกว่ามันจะเหมือนกันด้วยฟังเสียงเมื่อกี้ยืนฟังนะครับก็
เสียงคล้ายๆกัน
แทบไม่ต่างเลยนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับตัวนี้ส่วน GIP นี่ก็เสียงกลางนี่ก็ชัดเลยนะครับเสียงกลางนี่ได้
mid high ในย่าน mid high เด่น
ใช่นี่ไฮเด่นจำเสียงกลางนี่ตัวเด่น
นี้ก็จะมาย่าน mid low
ใช่ตัวนี้เพิ่มเผยนะทำ low ได้ด้วยนะนี่
ใช่ครับ
เวลา12ตัวนี้นะครับทำเป็น
ก็ ใครที่ชอบ
sub 12เนี่ยได้เลย
snare แบบอ้วน ลูกใหญ่ๆนะ
มาเลยตัวนี้มาเลยครับมาเลยตัวนี้ตัว TNS ครับตัวกิฟ
ใครที่ชอบแบบงานพูดไมค์ชัดๆย่านกลางเด่นๆก็คือตรงนี้ครับผม
ไม่ต่างหาก ใช่ครับผมกลางชัดครับผมแต่ท่านไหนสนใจตัวไหนก็สั่งกันเลยนะครับสนใจตัวนี้ก็ตัวนี้สนใจตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับส่วนเรื่องของกราฟเดี๋ยวพี่ขวัญขึ้นให้ดูนะครับว่าแต่ละดอกกราฟเป็นยังไง
ครับ
จูนออกมาแล้วใส่ตู้จูนออกมาแล้วค่าแดดอะไรเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ก็ราคานะครับในเรื่องของราคาก็ตัวแม่เหล็กนีโอตัวนี้นะครับของ TNS ราคาดอกหนึ่งอยู่ที่ 3,000 บาท นะครับตัวนี้ 3,000 บาทนะครับ
ลูกค้าท่านใดอยากดูค่าพารามิเตอร์ก็เดี๋ยวหลังไมค์มาก็ได้ครับเดี๋ยวเราส่งให้ดู
เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับช่างที่ตีตู้ทำตู้ลำโพงที่หาดอกไปใส่ก็ค่อยติดต่อเข้ามาทีหลังนะครับหลังไมค์เลยตรงนี้ ตัว GIP นะครับราคาอยู่ที่ 2,370 บาท ดอกนะครับ 2,370 ส่วนตัว TNS รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นอะไรนะถูกกันตัวนี้
ตัวนี้ H531
531เนาะราคาดอกหนึ่งอยู่ 2,400 บาทนะครับ 2,400 บาทสนใจตัวไหนก็รีบทักแชทกันเข้ามาใช่ตัวนี้ก็ไม่เหล็กนีโอ
ตัว เหล็กเดียว
3,000 บาทนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ก่อนจากกันไปนะครับเหมือนเดิมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับก็คลิปนี้กับผมกับพี่ขวัญนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
ครับ